สวัสดีครับ ก็มาต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการนำกล้อง IP Camera นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาในระบบนะครับเพื่อที่จะดึงภาพจากฝั่งสาขาหนึ่งนะครับ มาบันทึกณจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ <coughs> เมื่อวานเนี่ยเราก่อนหน้านี้คือเราดึงมาแค่ภาพจากตัวเครื่องบันทึกจาก DVR มาโชว์นะครับวันนี้เราจะเอากล้องวงจรปิดที่เป็น IP Camera ดึงมาใส่ด้วยนะครับผมโอเคไปดูที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ฮะกล้อง IP Camera อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้แล้วก็นี่คือเครื่องบันทึกที่อยู่ฝั่งสาขานะครับ ตอนนี้บนจอเนี่ยเรามีแล้ว 2 กล้อง Analog ต่อธรรมดาภาพขึ้นอยู่นะครับ ฝั่งนู้นเป็นเน็ตของ True นะครับ ซึ่งได้ IP Public มา ผมก็ทำการ forward port สมัคร Domain Dynamic นะครับฝั่งแล้วก็ดึงมาบันทึกภาพมาโชว์ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น internet ของ AIS กับ3BB นะครับผมทำปิด load balance กันนะครับ ก็รับเน็ตมานะครับ แล้วก็ดึงภาพกล้องมาโชว์นะครับ นี่คือภาพเมื่อวานที่เราทำไว้คือ 2 ตัวกล้อง 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพที่ดูผ่านโดเมน ดึงภาพกล้องจากอนาล็อกมานะครับ ให้ดูการตั้งค่านี่ครับ คลิกขวาเมนูหลัก รหัสผ่าน default เนี่ยครับ กล้องเบอร์ 1 เบอร์ 2 เนี่ย มันดึงผ่านที่เป็น Domain Dynamic กับที่เป็น Cloud ของ MikroTik นะครับ ก็คือมาแล้วนะครับผม2ของตัวมาแล้วนะครับวันนี้เราจะเอากล้อง IP แทรกขึ้นมานะครับ โอเค ก็ไปดูพาไปดูที่บนตัวหน้าเครื่องอนาล็อกฝั่งนู้นอีกทีนึงนะครับว่า หน้าเครื่องตอนนี้ตั้งค่าอะไรไว้นะครับ เหมือนเดิมครับผมไปตรงนู้นต่อครับ ครับนี่คือเครื่องอนาล็อกฝั่ง branch 1นะครับผมฝั่งสาขานะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 8 Channel นะครับ ตัวนี้คือกล้อง IP นะครับที่ผมเอามาเพิ่มเติมในระบบเป็น IP Camera Dome กล้องตัวนี้มีไมค์นะครับนี่เราจะสามารถฟังเสียงลองทดสอบการ add ฟังเสียงฝั่งสาขานู้นได้นะครับ โอเค มาดูการตั้งค่า network ก่อนครับ เมนูหลัก เครือข่ายนะครับ ผมก็รับ IP ตามปกตินะครับ ผมก็แก้เปลี่ยน port ใหม่นะครับ ไม่ให้ซ้ำกันนะครับ นี่ครับผม DNS ครับก็อยู่ตรงเมนูนี้ครับ ซึ่งผมทำการฝัง DNS ไว้ที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับผม ช่างบางคนเนี่ยอาจจะฝังไว้ที่ตัวเราเตอร์ที่แถมมากับของISP ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้วิธีการฝังไว้ในตัวเครื่องบันทึกนะครับ เพื่อทำให้ดูว่า เราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงในการ มาเช็คดู IP มาดูอุปกรณ์ฝั่งนี้ได้นะครับ โดยการใช้โดเมนซึ่งฝังในตัวเครื่องบันทึกแทนนะครับผมนี่ครับ ก็เป็น Domain dynamic นะครับ ชื่อโดเมนที่เราสร้างไว้คือนะครับเฮียตู่นะครับ อาจจะอ่านว่าเฮียตู่ก็ได้นะครับผมเฮียตู่.homeip.net นะครับโอเค ผมจะลอง โชว์การ add กล้องตรงนี้กล้อง IP เข้าไปในระบบนะครับ ปึ๊บ กดบวกครับ เพิ่ม เราค้นหาก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น กล้อง มาจากเป็นเจ้าเดียวกันครับผมเป็น DAHUA เหมือนกันครับ มันจะเจอโปรโตคอล DAHUA เลยเห็นไหมฮะ ระบุรุ่นมาเรียบร้อยครับ เจอ IP ครับ กด ติ๊กถูก กดเพิ่มครับ รหัสผ่านนะครับ default ของกล้องตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้แก้ ผมจะ add มาโชว์ที่ Channel 3 นะครับ โปรโตคอลเป็น DAHUA ครับ IP port ต่างๆ มาแล้วครับ นี่ครับกล้องมาแล้วครับ ตัวนี้กล้องมีไมค์ในเราทดสอบฟังเสียงกันครับผม โอเค ฝั่งต้นทางแล้วก็มีแค่นี้ครับ จบแล้วครับ ที่เหลือเดี๋ยวไปทำกันที่ฝั่ง จุดรวมกล้องนะครับผม โอเคครับ เรามาดูการตั้งค่า ที่ผมหลักๆนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน network ก่อนผมไปเชื่อมต่อกับ network ฝั่ง branch นะครับ โอเคมาแล้วครับ Connect ครับ นี่ครับ ให้ดูการรายละเอียดการตั้งค่านะครับ ที่ผมทำเพิ่มเติมมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ เราต้องทำการ forward port นะครับ ของตัวกล้อง IP Camera เข้าไปด้วยนะครับ มันน่าจะเกินขอบ โอเคครับผม นี่ครับ ที่เพิ่มมาคือนี่ครับกล้องตัวนี้ครับ ผมก็ทำ ไว้2 port นะครับผมก็คือ 37777 ซึ่งเป็น default ของกล้องนะครับ กับ web port 8886 นะครับ แล้วก็ forward port ตัวนี้ไว้ก็มีแค่เพิ่ม 2 อย่างนะครับ ถ้าทำในตัวเราเตอร์ที่แถมมากับจาก ผู้ให้บริการก็ทำเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนเหมือนกันต้อง forward port ด้วย เพราะเราต้องการ แยกกล้องไปอิสระนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ทำการเช็คพอร์ตดูว่าเรา forward port ผ่านไหมนะครับ ก็คือมี 2 พอร์ตนี้ 3777 กับ 8886 นะครับก็มาที่เว็บนี่ครับ จะใช้ ค้นใน Google เลยครับเช็คพอร์ตก็ได้ครับ มันมีให้เลือกใช้หลายเจ้านะครับ ผมก็ใช้เช็คพอร์ต 37777 เช็คพอร์ต ผ่านครับผม โอเค 8886 นะครับ เช็ค ผ่านครับ โอเค พร้อมใช้งานครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน internet ของฝั่ง True เห็นไหมครับ จากรูปภาพคือผมอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะครับผมต่อเน็ตฝั่งซ้ายอยู่นะครับ ตอนนี้เราทำการตั้งค่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับก็คือ ผมจะโชว์วิธีการดู จาก 2 แหล่งนะครับต้องเป็น3แหล่งนะครับ อย่างแรกคือจาก Domain Dynamic ซึ่งเราเช่าเป็นรายปีนะครับ อย่างที่ 2 คือ Cloud บน MikroTik นะครับ อย่างที่ 3 คือ P2P นะครับ จะให้ดูว่าเราสามารถ Add ดูตรงนี้ได้นะครับ 3 มาจาก 3 แหล่งเลยนะครับ 3 วิธีการนะครับผม ต่อไปโอเค เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่เราเป็นตัวดึงภาพมานะครับ ผมก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ disable LAN นะครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi โอเค เชื่อมต่อแล้วครับมาลองเช็คแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่เลยครับ ลองเช็คดูว่ากล้องเนี่ยมันออนไลน์หรือเปล่าด้วย โดเมนนะครับ ก็เอาโดเมนตามด้วยพอร์ตของกล้องนะครับ ก็คือ 8886 นะครับ วางไปในเว็บ IE เลยครับ colon 8886 นะครับ ผม ทำให้มันใหญ่ขึ้น Magnify ปกติไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไอ้คำสั่งนี้ครับ นี่ละ นี่ครับ เราใช้ชื่อโดเมนที่เราเปิดบริการเช่าเป็นรายปี แล้วตามด้วยพอร์ตของ พอร์ต HTTP ของตัวกล้อง IP นะครับ ใส่ HTTP เข้าไป Enter ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูภาพกล้องก่อนนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่ากล้องมาแล้วนะครับ admin นะครับ default i smart 1 2 3 4 5 6 check login นี่ครับ ตอนนี้กล้องมันออนไลน์แล้วครับผม พร้อมจะใช้งานแล้วครับ โอเค ผมทดสอบด้วยการล็อก ด้วยการดูออนไลน์ผ่าน Domain Dynamic นะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบดูด้วยการใช้ Cloud MikroTik ดูนะครับ ก็แค่ Copy Cloud MikroTik มา แล้วก็วาง แทรกเข้าไป นะครับ ปึ๊บแทนของเก่านะครับ Ctrl V Enter มาแล้วครับ I โอเคครับผมกล้องพร้อมออนไลน์เห็นไหมครับ แล้วก็ forward port อะไรถูกต้องหมดแล้วกล้องพร้อมออนไลน์อ้าวผมลืมบอกไป ตอนนี้ผมอยู่ internet ฝั่งไหนเอ่ย ตามไดอะแกรมก็คือนี่ครับ เป็นของ AIS นะครับ เราอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ลืมบอกตั้งแต่ตอนแรก ต่อไปครับ เมื่อกี้เราใช้วิธีการเช็คจาก IE ใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะเป็นการใช้วิธีการเช็คจาก ซอฟต์แวร์ CMS นะครับ ก็ทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อมีคน จะต้องการดู ผมจะได้ส่งลิงก์นี้ให้ดูนะครับ เปิดขึ้นมา Smart PSS มาแล้วครับ กด ก็ไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม อันดับแรกมาที่เมนู device กดขึ้นมาครับ โอเค ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ ผมก็ add ขึ้นมาครับ อันดับแรกเราจะลองสร้างเป็น branch นะครับ เป็น DYN เราจะ add ด้วย DynDNS นะครับ Domain Dynamic นะครับ ก็ไปเปิดขึ้นมาอยู่ใน Notepad นะครับ เฮียตูนะครับ .homeip.net ครับ แล้วก็ พอร์ตของ DVR ครับ 37781 ครับ 37781 username admin กด add ครับ รอเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ออนไลน์นะครับ มันจะเจอเลยว่าเป็น มันก็จะเจอระบบว่าเป็น นี่ครับ สถานะเป็นอุปกรณ์นะครับ ออนไลน์แล้วเจอรุ่น เจอโมเดล เจอพอร์ต เจอยัน serial number ครับผม นี่นะฮะ เจอครบหมดเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับไปละ ต่อไปครับไปลองดูภาพสดครับมาที่แท็บบวกครับ Live View มันจะมีชื่อขึ้นมาเนี่ยครับผมตั้งชื่อเป็น branch นี่ครับภาพมาละ เห็นไหมครับ มันก็จะดึงชื่อกล้องมาซึ่งเราตั้งชื่อไว้เป็น branch 1นะครับกับ ตัวนี้ครับ branch 2มาครบครับต่อไปดูที่ตัวกล้อง IP Camera ซึ่งเรา add ไว้ช่อง 3 มาครบครับโอเค ต่อไปจะเป็นการ add ด้วย Domain ของ MikroTik ครับ ผมย่อหน่อยนะมันจะได้แบบเห็นหน้าต่างตัวอื่นตามไปด้วยนะครับ นะปรับแต่งลำบากโอเคไม่เป็นไรครับเอานี้ก็ได้โอเค ลองฟังเสียงดูนะครับกล้องจะมีไมค์นะครับ
ก็ลอง
นี่คือเสียงกล้อง
อันนี้คือเสียงกล้อง
อาจจะไม่ได้ยินนะเพราะว่า
อาจจะไม่ยินนะเพราะว่า
ใช้หูฟังในการเสียบ
ผมใช้หูฟังในการเสียบปุ่มอยู่นะแต่ว่า
แต่ว่า อยู่ตรงนี้จะได้ยินเสียง
ถ้าอยู่ตรงนี้จะได้ยินเสียงนะครับ
ครับ ได้ยินเสียงกล้องมีไมค์
จะได้ยินเสียงกล้องมันมีไมค์ตัวนะครับ
คือ
ก็คือ
มาได้ทั้งภาพและเสียง
มาได้ทั้งภาพและเสียงครับ
โอเค exit full screen นะครับ ก็ไปที่เมนู device เหมือนเดิมครับ เปิดเต็มจอ device นะครับ add ต่อไปครับ add ด้วย Domain ของ MikroTik ครับ ปั๊บปั๊บนี่ครับตัวนี้ครับ copy เอาเป็น branch ตั้งชื่อครับเพื่อสื่อให้เข้าใจ เป็น Domain ของ MikroTik เลือกโหมดเป็น IP domain ก๊อปวางครับ 37781 user admin password ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับก็กรอกประมาณนี้นะครับ1 1 2 3 4 5 6 จุดนะครับแค่นั้นเอง ผมไปกดเกินมาแล้ว โอเคนะครับ ก็ยังไม่ถนัดในการใช้ตัวซอฟต์แวร์นี้นะครับอาจจะ โอเคครับ กด Add ครับ ออนไลน์ครับผมแสดงว่ารหัสผ่านเราถูกต้องเห็นไหมครับ พอเราใช้เป็น Domain ของ MikroTik นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันนะฮะเจอรุ่น DVR นะครับเจอพอร์ต สถานะออนไลน์เจอยัน serial number ของตัวอุปกรณ์นะครับโอเคไปดูภาพสด ของ การ add ตัวนี้นะครับ add ด้วย MikroTik ครับ ผมปิดตัวนี้ไปก่อน ปิด คลิกขวานี้ก็ได้ครับคลิกขวา log out นี่ครับ ก็ไปที่ชื่อ site ชื่ออุปกรณ์ branch MikroTik ดับเบิลคลิกขึ้นมานี่ครับมาครบแล้วครับ โอเคมันไม่อยู่ไม่ตรงช่องไม่เป็นไรคลิกใหม่ นี่ครับ มาอีกรอบ นี่ครับ มาครบครับ สังเกต ชื่อกล้อง branch 1 branch 2 IPC ครับ ต่อไปอันสุดท้ายครับ ที่เราจะสามารถมาโชว์ได้ ต่อให้เราอยู่กันคนละที่นะครับ ก็ใช้ รหัส P2P ครับ P2P นี่ครับ ก๊อปมาเลยครับ ง่ายๆ จริงๆ ก็คือการไปสแกนบนหน้าเครื่องนะครับ แต่ว่าพอสแกนมามันก็จะเป็นโค้ดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เซฟเก็บไว้ครับ กด Add ครับ เลือกเป็นตั้งชื่อให้สื่อ branch นะครับ เป็น P2P นะครับ เลือก choice เป็น serial number นะครับ ก๊อป serial number วางนะครับ ใส่รหัส ใส่ username ใส่ password กด add รอการออนไลน์ รอสถานะการออนไลน์นะครับ ยังไม่มา มายัง มาแล้วผมนี่ฮะ สีเขียวแล้วครับ choice ที่ 2 ครับ P2P ออนไลน์แล้วนะครับ ไปดูภาพครับ Live View แล้วก็ผมก็ออกจากที่โชว์ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็กด log out ไป นะครับ โอเค ตอนนี้ P2P ออนไลน์แล้วครับ ผมก็ไปดูภาพ จับกล้องมาวาง จับกล้องมาวาง ลากก็ได้ครับ จับลากก็ได้ นี่ครับ ทุกกล้องมาครบครับ มีชื่อมาด้วย branch 1 branch 2 IPC ครับ โอเค ครบครับ วิธีการใช้งาน Smart PSS เพื่อจะมอนิเตอร์โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเครื่อง DVR นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเอาตัวนี้เป็นตัวบันทึกภาพ คุณก็ต้องหาคอมที่มันสามารถ เปิดแช่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ออกแบบมาเป็นสำหรับเครื่องกล้องด้วยเพื่อใช้ในการบันทึกภาพเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม ก็คือเราต้องการจะ ดึงภาพ จากสาขา 1 มาเก็บตรงนี้ เราก็ต้องหาเครื่องคอมที่ สเปคสูงหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดนานๆได้นะครับ มาเปิดเพื่อจะดึงภาพมาแล้วก็บันทึกไว้ฝั่งขวามือนี้นะครับ ฝั่งนี้ได้นะครับผม โอเค ต่อไปครับ อันนี้ปิดนะครับ ปิดไปก่อน จะได้ไม่เป็นโหลด ทรัพยากรเครื่อง ซึ่งเราสามารถจะใช้งาน ตรงนี้นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ ทั้ง playback ทั้งดูสด ทั้ง backup ต่างๆนะครับ มันมีเมนูให้เลือกเล่นเยอะมากนะครับ โอเค เหมือนเราใช้งานบน DVR ครับ แต่ว่าเราใช้เมาส์คลิกมันก็จะเป็นวิสาที่ใช้งานง่าย เข้าใจง่าย โอเคครับ มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของคลิปนี้ครับ โอเค ภาพนี้เห็นไหมครับ กล้องที่เป็น IP Camera ยังไม่มานะครับ วิธีการนะครับ กด Add ขึ้นมาครับ Manual Add ผมจะลองทำแบบใช้ Domain ดูก่อนนะฮะ เป็น Domain Dynamic นะครับ เฮียตู เฮียตู .home ip.net ครับ ผิด ชื่อเฮียตู่นี่มันเป็นชื่อที่แบบ แม่ เฮียตู่นะครับเฮียตู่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 นะครับ ท่องไว้ครับจะได้จำได้ รหัสผ่านของตัวกล้อง IP Camera I TCP port default อยู่นะครับ กล้อง จะดึงมาที่กล้อง Channel 3 นะครับ เป็น private protocol ของเขานะครับ กดตกลง รอดูภาพครับ มาแล้วครับ ภาพขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ ช่องซ้ายมือนี่คือ Add ด้วย Domain Dynamic นะครับ ต่อไปช่องขวาเราจะ Add ด้วย โดเมนของตัว MikroTik นะครับ โอเค ผมจะพิมพ์เอาเนาะ จริงๆอ่ะมันก็ วางได้แต่ว่าต้อง add DVR เข้าไป ก่อน โอเค เดี๋ยวผมเปิดช่องคาไว้ รูปภาพคาไว้นะครับ พอร์ต 3777 นะครับ password default ตัวนี้ผมใช้ค่า default อยู่นะครับ มันจะยาวหน่อย เช็คครับผม ช่องเบอร์ 4 Protocol Private นะครับ โดเมนอะไรก็ตรงหมดนะครับ ce 0 0 0 da 5 7 2 a 3 sn ตกลงครับ เราดูภาพครับ 1มาแล้วครับ ไม่ถึง 3 วิครับ ครบครับผม โอเคครับ Channel 3 นะครับ ดูย้อนหน้าต่างลงก่อน Channel 3 นี่นะครับ Channel 3 นี่ add ด้วย Domain Dynamic นะครับ Channel 4 add ด้วย IP Cloud ของ MikroTik นะครับ ไปดูการ ตั้งค่า เห็นไหมฮะ สถานะตรงนี้อยู่ในเมนู Net Camera นะครับ ทุกอันจะเป็นไฟเขียวหมด ลองดูชื่อเห็นไหมครับ สลับกัน ช่อง 1 ใช้ Domain Dynamic เฮียตู่นะครับ ช่อง 2 เป็น Cloud MikroTik ช่อง 3 Domain Dynamic เฮียตู่นะครับ ช่อง 4 เป็น Cloud MikroTik ครับผม เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ เรา นี่ครับจบแล้วครับ สามารถทำได้นะครับ เอาทั้ง DVR นะครับ หรือ NVR ก็ได้นะครับ แล้วก็กล้องนะครับ IP Camera จากฝั่ง สาขาเนี่ยครับ ดึงผ่าน Domain Dynamic นะครับ หรือว่า Cloud MikroTik นะครับ วิ่งผ่าน internet มา แล้วก็ มา add ไว้อีกเน็ตฝั่งอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเค ต่อไปเมื่อคืนผม ค้างตรงที่การดูผ่านแอปพลิเคชัน ผมจะเดี๋ยวรอดูนะครับ ผมจะลอง add Add ตัว DVR แล้วก็ตัวกล้องด้วย Cloud นะครับบนแอปพลิเคชันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ2คลิปนะครับตามที่ มี คุณคอมเมนต์ มาในช่องคอมเมนต์ของ YouTube นะครับก็ติดปัญหาแล้วก็ผมก็เลยทำคลิปมาอธิบายทั้งหมด2คลิปจบแล้วครับ ก็ลองไปตั้งค่าดูนะครับ ติดตรงไหนก็ส่งข้อความมานะครับหรือว่า add Line add นะครับหรือว่าไปกดไลค์ในเพจ Siamallsystem ไว้นะครับจะได้สามารถ ส่งรูปภาพประกอบมาได้เพราะว่างานพวกนี้การตั้งค่าเนี่ยมันต้องมีไดอะแกรมประกอบการอธิบายครับผมบางทีพิมพ์ข้อความปัญหามาเนี่ยก็ดูไม่ออกว่าจะช่วยยังไงนะครับถ้ามีไดอะแกรมส่งมาในทาง ช่องทางอื่นเนี่ยมันจะช่วยให้เรา วิเคราะห์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube ไว้นะครับผมหรือในช่องในเพจของ Siamallsystem ไว้นะครับจะได้ มีเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งเตือนคุณจะได้ดูก่อนเป็นคนแรกครับผม พูดเป็นหลักเป็นเกณฑ์เลยทุกทีไม่เคยขอร้อง โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ